ขอแลกทั้งใจแค่ได้
นี่เราต้องสูญเสียมนุษย์ฮีโร่ของเราไปแล้วจริงๆนะ
พวกเราตามหากันจนสุดความสามารถนะครับท่าน แต่คาดว่ากระแสน้ำข้างล่างจะรุนแรงเสียจนแม้แต่มนุษย์ฮีโร่ก็ไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้
น่าสงสารดร.เพวา และตอนนี้ เท่ากับเราเหลือมนุษย์ฮีโร่เพียงแค่คนเดียว ต้องปกป้องเขาให้ดีที่สุดนะ บ้านเมืองอาจจะยังไม่สงบอย่างที่คิด
ยินดีต้อนรับสู่พีระมิด อาณาจักรแห่งฟาโรห์ ต่อจากนี้พวกแกจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ ซึ่งมีพลังไร้ขีดจำกัด และจะไม่มีสิ่งใดมาขัดขวางพวกแกได้อีก มันถึงเวลาแล้ว ที่พวกแกจะได้พบผู้มีพระคุณที่ชุบชีวิตแกขึ้นมาอีก พวกแกฟื้นขึ้นมาได้ ก็จากพลังของมัน พลังจากด้านมืดได้ถ่ายทอดสู่พวกแกทุกคน ทำให้พวกแกยิ่งโหดร้ายยิ่งอำมหิตและยิ่งทรงพลังกว่าเดิม
แต่ถ้าในเมื่อพวกเรากลับมากันครบแล้วเนี่ย ฟาโรห์จะเก็บมันไว้ใช้อีกทำไม
แกอยากฆ่ามันนักใช่ไหมลีโอ
แน่นอน มันเป็นศัตรูของเรา ฉันขอจัดการมันเองอะ
พวกแกจะเก่งขึ้น แต่ไม่มีวันเหนือกว่าฟาโรห์
มันเป็นสมบัติของฉัน ห้ามไม่ให้ใครแตะต้องมันอีก ถ้าไม่อยากเป็นผีเฝ้าสุสานฟาโรห์ เลดี้ ฉันจะดึงพลังงานจากแหล่งกำเนิดพลังงานทั้งหมดของเมืองเพื่อปลุกมันขึ้นมา
ฟาโรห์ ถ้ามันมีพลังมาก มันก็ยิ่งอันตราย ยังไงมันก็เป็นศัตรูของเรา
มันจะไม่ใช่ศัตรูของเราอีกต่อไป
ฟาโรห์มีแผนอะไร
ฉันจะสร้างมันให้เป็นฮีโร่สังหาร ซึ่งไร้ความรู้สึก มันจะเป็นมือสังหารที่เลือดเย็น ไร้หัวใจ เลดี้ ลงมือได้
เช็คแหล่งกำเนิดพลังงานทั่วนิวเอเชีย โรงไฟฟ้านิวเอเชียเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานสูงสุด
ดูพลังมันมา
เตรียมแทรกแซงระบบคอมพิวเตอร์หลักการไฟฟ้าแห่งชาติ โปรแกรมถอดรหัสผ่าน
แกกับฉันมีชะตากรรมคล้ายกัน ฉันจะทำให้แกฟื้นจากความตาย ฉันจะชุบชีวิตแกขึ้นมาใหม่ แกจะต้องเป็นสุดยอดฮีโร่สังหารแห่งฟาโรห์